แฮกครับภูมิใจเสนอ Plants vs Zombies 2 เอ้ย ภาคที่ 2 กำลังดาวน์โหลด สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Plants vs Zombies ภาค 2 อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในครั้งนี้ทุกคนขอกันมาเยอะมากเลยว่าพี่ครับทำ Plants vs Zombies ภาค 2 ภาค 2 ตอนนี้เราก็มาทำภาค 2 กันนะครับ ภาค 1 เราก็ไม่ได้ทำกันอีกแล้วนะครับผม โอเค เหมือนว่าสอนเล่นครับผมสอนเล่นเหมือนเดิมเลยเหมือนที่เราเล่นกันในภาค 1 มาก่อนก็คือ นี่ครับถั่วลันเตาอู้ซึ่งระหว่างภาค 1 กับภาค 2อ่ะตัวละครต้นไม้อ่ะ ตัวละครพืชต้นไม้อาจจะแตกต่างจากภาค 1นะครับแล้วก็มีซอมบี้ด้วยแตกต่างกันมาก ซึ่งภาค 2 จะออกแนวน่ารักนิดนึงนะครับผม อู้ซอมบี้มาแล้ว แล้วก็เราสามารถกดเร่งเวลาได้นี่ เราสามารถเร่งเวลาได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาแม้แต่นิดเดียวเลย แล้วก็ดวงอาทิตย์ครับผม เราเก็บ 1 ดวงเท่ากับ 50 ภาค 1 นั้นเก็บ 1 ดวงสำหรับภาค 1 ได้ 25ครับผมเห็นไหม ซึ่งคุ้มมากๆเลย นี่โจมตีเลยโจมตี นี่แน่นี่แน่โอเค โอเค เราชนะแล้วครับ เทคนิคเดิมนี่ได้คาตะวันแล้ว เหมือนว่าจะมีสัญลักษณ์คำว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคือเป็นการแบ่งประเภทนะครับผม ผมรู้หมดเพราะผมเคยเล่นมาก่อน <laughs> โอเค เทคนิคเดิมเหมือนเดิมทำการเร่งเวลาครับผม วางคันตะวัน นี่เก็บดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์นี่คุ้มมากเลยนะ โอ้ได้เยอะเลยได้เยอะเลย จุบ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 เรียบร้อย โอเคเราได้วอลนัทครับผม อู้วอลนัทหน้าตาน่ารักมาก โอ้ซอมบี้หัวกลวยมาแล้ว ศัตรูเก่าของเราเลย ทุกคนสังเกตครับว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันต่างจากภาค 1มากเลยนะ สำหรับหน้าบ้านของลุงแฟบบ้าครับ โอ้นี่ให้วอลนัทเลยเพื่อเป็นการกินฟื้นเวลาเอาไว้คนลองสังเกตดูนะว่าสภาพแวดล้อมทั้งพื้นใต้พื้นดินนะครับผมที่ยังไม่มีหญ้ามันมีรูปทรงเหมือนโครงกระดูกไดโนเสาร์เลยนะเขาทำมาอย่างดีเลยล่ะ นี่ชนะแล้ว เราก็ได้น้องระเบิดครับผม ระเบิดประเภทระเบิด ได้มาแล้ว โอ้เจ้าหัวกะละมังมา เหมือนว่าเขาให้ระเบิดเราอีก3จุด ให้ทำไมเอ่ย อ๋อ เพื่อจัดการซอมบี้หัวกะละมังนั่นเอง หัวกะละมังเหล็กไหนดูสิปาบนี่ระเบิดไปเลย <laughs> นี่โอ้โหเหมือนมันมาแล้วทำการวางโอเควางจะระเบิดด้วย เหมือนว่าระเบิดอันนี้น่าจะ ใช้เวลาออกโรงแค่แป๊บเดียวนะ เออนี่ไงออกมาแล้วโอ้โหออกไวมาก ว้าวได้ตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยนี่มันกระหล่ำปีนี่นา กระหล่ำปีนี่กระหล่ำปีควร มาในที่บนหลังคาลุงแฟบบ้าหรือทำไมมาตอนนี้ล่ะ เอ๊ะ โอ้เหมือนว่าเราได้ตั้ง5เลนเลยนะเนี่ย ซอมบี้มาแล้วเอ๊ะอะไรเอ่ย อ๋อกระหล่ำปี ก็คือกระหล่ำปีจะ โยนข้ามหลุมศพได้แต่ว่าถ้าเป็นถั่วลันเตามันยิงข้ามหลุม ลงศพไม่ได้ครับอ๋อก็ว่าทำไมให้มา ให้กระหล่ำปีเลยเหรอ <coughs> กระหล่ำปีราคาถูกนะแค่100ดวงอาทิตย์เอง โอ้พวกมันมากันแล้ว เย้ตบมือให้กับตัวเองครับเฮ้ยเราได้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นซอสพริกเหรอให้ผมกินเหรอ เอามาทำไมเอ่ยอุ้ยได้เงินแล้วเอ้ยลุงเฟบบ้า ว่าไงไอ้หนู นี่ได้มาภาค2แล้ววันนี้ เอ๊ะเอามาไม่ลุง อะกินเฉย โอ้อร่อยจริงๆผมอ่านไม่ออก <laughs> ไฟไม่ออกเฮ้ยรถมา เฮ้ยรถมีระบบพูดได้ กดไปครับเพราะอ่านไม่ออก เฮ้ยนั่นมันเจ้าบอสซัมบี้นี่ เฮ้ยทำการย้อนเวลา ย้อนเวลาไปไหน ย้อนมันลังอียิปต์เฮ้ยนี่มันอียิปต์นี่ เหมือนว่าแถวนี้มีซอมบี้เยอะมากก็เลยพาเรามาในอียิปต์เพื่อกำจัดซอมบี้แน่นอน เพราะว่าด็อกเตอร์ซอมบี้มันอยู่ที่นี่ปล่อยแพร่เชื้อกระจายซอมบี้ไปทั่ว มีเราเท่านั้นที่เราสามารถจัดการมันได้ เอ้ยเหมือนเขาให้อะไรเรามาสักอย่างเอ้ยนี่มันคืออะไรเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ให้เราลองไว้ตรงนี้เดี๋ยวดิโอ้ ผมรู้แล้วครับอันนี้คืออะไร อันนี้คือเป็น ส่งเสริมอาหารพืช ก็คือส่งเสริมอาหารพืชที่มี damage แรงที่สุดโอ้ นี่คือเป็นส่งเสริมอาหารพืชนะครับผม หรือเป็นใบส่งเสริมอาหาร โอเค เราอยู่อียิปต์เฮ้ย นี่มันซอมบี้มัมมี่ นี่เราให้คันตะวันเลย เพื่อเราจะได้ดวงอาทิตย์เยอะๆ <laughs> ดวงอาทิตย์เยอะๆๆอ้าว กำจัดยิงเลย เราใช้ถั่วลันเตาไปก่อนนะครับผม แล้วก็นี่เน่ยิงกระจายครับ นี่ กระหล่ำปียิงกระจายจบทีเดียวเลย นี่แน่ นี่ โอ้โหเมื่อกี้มันดูดดวงอาทิตย์ไป เฮ้ย เราได้อะไรอ่ะ โอ้มันคืออะไรเอ่ย เหมือนว่าจะเป็นการโจมตีพิเศษเหรอ สัญลักษณ์การโจมตีพิเศษ มันคืออะไรอ่านไม่ออก <laughs> อ้าวรถมา เหมือนว่าอันนี้เป็นการโจมตีพิเศษนะครับ ถ้าเราจัดการมันไม่ได้ตอนนี้ใช้ได้ฟรี เอ๊ะ ใช้ได้ฟรี เฮ้ย โอ้โหซอมบี้หัวกระมังมา ตอนนี้มีระเบิดครบอะไรครบแล้ว ลูฟี่ยิงไงน้ำแข็ง ลูฟี่ปะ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 โอ้โห ยิงไอ้น้ำแข็งครับ หรือเป็นยิงน้ำแข็งเพื่อทำ damage ใส่ซอมบี้ แล้วอันที่สองล่ะ ปัดปัดนี่ทำการ ปัดไปให้หมดเลย ปัดปัดปัดโอ้ยไอตัวปัดผมชอบ นี่อะไรอ่ะ เป็นลูกกระแสไฟฟ้าย่านี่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 ช็อตมันเข้าไปทำการยิงน้ำแข็งเลยครับ เฮ้ย มันทำ damage ใส่หัวกระมังอย่างดีเลย อู้อย่างนี้ดีเลยมา ใช้น้ำแข็งเพื่อเป็นการโจมตีพวกมันย่า โอ้โหทำ damage อย่างดีเลยทำการนี่ใส่อาหารเสริมให้กับ นักระเบิดปาบปาบนี่แน่มาทำการปัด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 โอเค อุ๊ย ได้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นแผนที่จักรวาลเหรอ <laughs> ไม่ใช่ แผนที่โลก คุณทำภารกิจสำเร็จ อู้นี่เป็นหน้าหลักเกม อ๋อ เหมือนว่าเป็นด่าน เฮ้ยด็อกเตอร์ฟอมบี้ อ๋อ กดเพื่อเล่น เป็นเลเวล นี่คือเลเวล3ของด่าน เป็นเลเวล3ของด่าน ด่านนี้ เออ เป็นเลเวล3ด่านนี้ ทำไมเหรอพวกคุณ เขาให้เงินเรามาทำไม อ๋อ ถ้าเราไม่มีอาหารเสริมสามารถซื้ออาหารเสริมได้ นี่ซื้ออาหารเสริมไปเลยครับ อ๋อถ้าเราไม่มีพวกอาหารเสริมจากซอมบี้ก็เราสามารถซื้อได้ใช้เงินราคา 1,000 บาท อ๋อผมเข้าใจแล้ว นั่นมันอะไรนะ เหมือนว่าจะเป็นอูฐโอ๊ยเราวางผิด เป็นอูฐแฮะ เราจัดการมันไม่ได้เลย งั้นใช้อาหารเสริมนี่แน่ทำ damage ใส่มันเลย โอ้โหมาอย่างนี้เลยเนี่ย นี่แน่ยิงนี่ โอ้เราได้อาหาร เราต้องส่งเสริมอาหารนะครับผมส่งเสริมอาหารพืช นี่แน่ทำการ ทำ damage ไฟเอาวันที่ลงเอาดวงอาทิตย์ไปเหรอ โอ้โหมาอูฐยาวเลย กว่าเราจะจัดการมาได้ต้องทำป้ายอูฐแตกก่อนนะครับ นี่ระเบิด จุ๊บ นี่แน่โอ้ยมันเราจัดการไม่ได้ไปไม่ต้องใช้ตัวที่เหลือแล้วโอ้เราชนะแล้วครับอุ้ยเหมือนได้ตัวละครมาใหม่ ที่มันตัวละครอะไรล่ะ เดี๋ยวตัวละครใหม่ครับ เจ้านี่เหมือนมีชื่อว่า บูเมแรงทุย บูเมแลน บูมเมแลนบูมแมลนเหรอมันชื่อว่าบูมแมลน มันจะทำ damage ขว้างบูมแมลน ขว้างบูมแมลนเหรอ ทำไมหุ่นยนต์ มันอธิบายอะไรสักอย่างเนี่ยผมอ่านไม่ออก เล่นต่อครับ อ๋อนี่ไงบูมแมลนเหรอผมไม่ค่อยรู้จักบูมแมลนนะ ไม่ทำ damage อะไร โอ้โห โจมตีเป้าหมายได้หลายเป้า ครั้งละ2 ครั้งเข้าออกอุ้ยแบบนี้ก็ดีเลย มาเอาวอลนั่นไปกินพวกแกนี่โอ้โหทำ damage กลับไปกลับมาแฮะ เฮ้ยอย่างนี้ก็สุดยอดเลยครับผม โอ้ดีเลยครับ มันทำ damage แรงใช่ไหม เออ damage แรงอยู่ damage แรงอยู่โอ้สนุกว่ะสนุกสนุก โอ้โหภาค2นี่ถือว่าสนุกมากเลยครับทุกคน นี่วางไปต่อไปเรื่อยวางต่อไปเรื่อย เนี่ยลองมาตรงนี้ดิแล้วก็ทำ damage นี่โอ้โห เป็นการขว้างบูมแมลนมันคือบูมแมลนเหรอ ทำ damage นี่ damage นี่ทำลาย เหมือนว่าเจ้าอูฐตรงนั้นยังไม่มา มาทำ damage ไฟมาหน่อยปั๊บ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 นี่นะนี่ไหนแน่ วู้ โอ้โหเว้ยเหมือนได้ของรางวัล อันนี้คืออะไรอ่ะ ให้เรากดสิ ว้าวได้เงิน5,000เฮ้ยนี่มันเจ้าระเบิดนี่เฮ้ยนี่มันน้ำแข็ง เฮ้ยถั่วลันเตา เหมือนว่าเราจะได้การ์ดเหรอ เป็นการ์ดเลเวลใช่ไหม ออกจากเกม โอเคนะถึงด่านที่5แล้ว โอ้ตอนนี้เหมือนเราได้ของดีนะเพื่อน นายลองกดไปตรงสมุดสิ กดไปทำไมครับลุงเฟบบ้า โหนากดเถอะนะ โอเคไหนลองกดสิ อ๋อเราสามารถ อัพเลเวลให้กับพืชของเราได้ ทำการอัพครับนี่กดไปเลยแล้วก็อัพด้วยเงิน50 บาทเพราะเราได้เก็บการ์ดครบนี่แน่ ถั่วลันเตาเราเป็นเลเวล2แล้วครับ วู้สุดยอดเลย คราวนี้พืชเรามีเลเวลเยอะแล้วแล้วก็ทำ damage สูงด้วย โอ้สุดยอดเลยครับแบบนี้ มาไปที่ด่านที่5กัน เฮ้ยเหมือนว่ามีซอมบี้ถือคบเพลิงด้วย ทำไมครับลุงเฟบบ้า เหมือนลุงเฟบบ้าทำพยายามมาอะไรสอนก็คือถ้าเราจะใช้พวกน้ำแข็งหรือเป็นตัวขว้างหรือว่าเป็นไฟฟ้าให้เราต้องใช้เงินในราคาสูงนะครับผมเป็นอาวุธสำรองครับผมว่าเอาเป็นอาวุธสำรองดีกว่า เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ อ๋อถ้าซอมบี้อยู่ใกล้ๆตรงจุดแถวๆที่ผมวางระเบิดเมื่อกี้มันจะทำให้ความเร็วของเรานั้นหยุดทันทีอ๋อ โอ้ยแบบนี้ไม่ได้แล้วครับแบบนี้วางระเบิดเลย อ๋อเจ้าบูมแมลงนี่มันทำ damage ใส่ เจ้าพวกป้ายอูฐได้ครับทุกคนเฮ้ยซอมบี้ไฟมาเราต้องจัดการก่อนเพราะว่าตัวนี้มันจะเผาต้นไม้ เราต้องรีบจัดการครับ โอ้มันสามารถทำ damage ไฟได้ ทำการปั๊บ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 โอ้โหลิ้นพันกัน นี่จัดการเลยตัวเดียวแล้วตัวเดียวแล้ว ว้าว นี่เหมือนเราได้ไอ้ครับผมประเภทแช่แข็ง โอ้โหเราได้ตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้มีชื่อว่าผักกาดภูเขาน้ำแข็งครับผมโอ้ อันไหนแล้วเอ่ย เฮ้ย ด่านนี้แดงก่ำเลย ตอนนี้เรามาถึงด่านที่6แล้ว เหมือนว่าด่านที่6นี้จะมีซอมบี้ยักษ์อยู่ เฮ้ยซอมบี้ยักษ์เหรอเฮ้ยเหมือนว่าให้เราไปกดอะไรตรงนี้ อ๋อให้เราซื้อสิ่งนี้เป็นร้านค้า อ๋อเดี๋ยวทำการซื้อสิมันจะได้อะไร ปุ๊บกดของรางวัล ว้าวได้เงิน 1,000 บาท เฮ้ยนี่มันเจ้าพริกนี่ เฮ้ยเป็นอันนี้เป็นผักกาด เฮ้ยทำเฮ้ย damage ดูแมลงได้เฮ้ยข้าวโพดเฮ้ยวอลนัท อ๋อเราสามารถมาซื้อในที่ร้านค้าได้ถ้าเราอยากได้พวก ของต่างๆนะครับหรือว่าเป็นพวกของที่สำหรับอัพพืช ให้เรากดเหรอผมอย่าเพิ่งกดดีกว่าผมขอไปโอ้กดไม่ได้มา เราไปด่านที่6กันครับเฮ้ยเจ้าดอกเตอร์ฟอมบี้มา มันพิมพ์มาแล้วบอกเรา อ่านไม่ออกงั้นออกเลย โอเคกำจัดซอมบี้ยักษ์ให้ได้ โอ้โหซอมบี้ยักษ์ โอ้ยอย่างนี้เอาไงดีเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ผมเป็นคน เล่นเก่งอยู่แล้วพวก Plants vs Zombies เนี่ย ผมไม่เคยยอมแพ้หรอก สังเกตไหมครับว่าเขาให้ระเบิดเรามาทำไมเขาให้ระเบิดมาเพื่อเราจะได้กำจัดซอมบี้ยักษ์นะครับผมแต่ผมขอวางไว้ดีกว่าเพราะว่าผมจะเก็บพวกอาหารเสริมไว้เยอะเพื่อกำจัดซอมบี้ยักษ์ให้ได้แล้วก็เรามีน้ำแข็งไอซ์แล้วครับผม น้ำแข็งไอซ์ทุกคนสงสัยว่ามันใช้ยังไงอะ ดูนี่นะทำการนี่แช่แข็งเลยครับผมแช่แข็งเหมือนเห็ดตอนกลางคืนที่เราเล่นในภาคหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเราใช้อาหารเสริมล่ะนี่เป็นภูเขาน้ำแข็งครับผมแช่แข็งกันหมดเลยฮะ ซอมบี้ไฟโอ้โหเผาต้นไม้ไปเลยนี่แช่แข็งฟ้าเพื่อดับไฟ อุ้ยแบบนี้อันตรายมาก อุ้ยระเบิดเยอะมาก ไม่ยักออกมาแล้วทำการแช่แข็งเข้าไปแล้วก็ทำการวางระเบิดนี่แน่วางระเบิดทีนึงนี่แน่ตายแล้วว้าว เฮ้ยได้ของรางวัลมาเพิ่ม สิ่งนี้มันคืออะไร กดไปเพื่อรับของรางวัลโอ้ได้เงิน 1,000 บาท เฮ้ยนี่มันเจ้าบีบี้นี่เอ๊ะผักกาด เอ๊ะเจ้านี่คือ โอ้ต่อไม้ไฟระเบิดเล่า อันนี้คืออะไรไม่รู้จักมากดออกเกมเลย คุณนำภารกิจสำเร็จ ว้าวตบมือให้กับตัวเองครับ โอเคผ่านด่านที่6แล้วครับผม โอ้สุดยอดเลยเราชนะมาได้แล้ว อ๋อให้เรากดตรงนี้ กดเป็นภารกิจแล้วก็ทำการกดเริ่มเล่น อันนี้เป็นภารกิจไล่รับของรางวัลนะครับผม โอ้เหมือนว่าจะมีซอมบี้ธรรมดากับซอมบี้ถือป้ายอูฐเอาทำการอัพเลเวลให้กับตัวละครเราหน่อยครับผม โอเคที่ผมใช้คือคันตะวันแล้วก็ ถั่วลันเตาเพิ่งใช้ดีกว่าเราใช้เจ้า บูมแมลนกับ สิ่งนี้เอาบูมแมลนอัปเดตก่อนเป็นเลเวล2 และน้ำแข็งเลเวล2ครับ นี่ โอเคเราเริ่มเกมกันเลยครับผม เย่เราชนะแล้วครับ ได้ของรางวัลเพิ่ม โอเค เหมือนเราทำภารกิจได้แล้วครับผม และได้ของรางวัลอะไรโอ้ได้การ์ดมาเพิ่ม โอ้ได้การ์ดเลเวลเจ้าตัวแช่แข็งแล้ว ตัวแช่แข็งก็เป็นเลเวล3นะครับตอนนี้ โอเคทำการกดไปตรงนี้ แล้วก็ทำการรับของภารกิจของเรา โอ้ได้ของแล้วได้เงิน100 บาท เฮ้ยได้ damage คันตะวันครับผม อู้ สุดยอดเลย แล้วก็อย่าลืมรับของรางวัลอย่าลืมรับของตามกำหนดวันด้วยครับผม อู้เราได้ของมาเพียบเลย โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก แล้วก็รับการ์ดกันตะวันเพื่อเพิ่มเลเวล โอ้โห เรา แล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมให้เราเล่นอีกอันนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมเล่นก็คือมีด่านที่เราต้องปลดล็อกให้เราเล่นด่านให้ครบเหรอ แต่มันจะถึงจะปลดล็อกได้นะ มาเรามายันสมุดก่อนครับผม ตอนนี้ก็ปล่อยให้เราเล่นตามปกติได้เลย กดมายันสมุด แล้วก็ทำการอัพเลเวลเจ้าตัวแช่แข็งเป็นเลเวล3ครับผม โอ้โห ดีฝุดๆเลย ซึ่งใน part 2นี้มีตัวละครหลายอย่างมาก ทั้งหมดตั้ง 191 ตัว เพราะว่า ในเกมเนี่ยทั้งมีใหม่กับไม่มีใหม่ มีตัวใหม่มาเรื่อยๆนะครับผม โอ้สุดยอดเลย ตามจริงอ่ะผมมีรหัสเก่าของผม แต่ว่าผมนั้นอยาก ตามจริงผมมีรหัสเก่านะ แต่ว่าผมยังไม่เล่นเพราะว่าผมจะเล่นตั้งแต่ต้นเลยให้ทุกคนนั้นดูกันนะครับผม โอเคฮะผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้สำหรับ part หน้าเราค่อยมาต่อกันอีกทีนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือหากใครอยากให้ผมรีวิวตัวละครไหน หรือเกมไหนก็บอกผมได้เลยนะครับงั้นผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หากน้องๆชอบอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ